สวัสดีค่ะทุกคน กลับมานั่งเมาส์มอยกับ Nattanan อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเมาส์มอยกันในหัวข้อ เจอสามีฝรั่งในแอปไหนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะกั้งจะมาพูดถึงแอปที่กั้งใช้ที่กั้งเจอสามีคนนี้นะคะว่าสมัครยังไงแอปฟรีไหมนะคะ มันดียังไงมันแตกต่างจากแอปหาคู่อื่นๆยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาเมาท์มอยเรื่องนี้กันค่ะ สำหรับแอปที่กั้งใช้นะคะก็คือแอปนี้นะคะ ชื่อว่าแอป ไม่รู้ว่าเห็นไหมเอ่ยแสงแบบวู้ คือแอปนี้นะคะ ชื่อว่าแอป Bumble นะคะ B U M B L E นะคะทุกคน แอปที่มันเป็นรูปสีเหลืองนะคะ เป็นแบบรังผึ้งนะคะ คือแอปนี้นะคะ คือทำไมกั้งถึงใช้แอปนี้จริงๆกั้งก็ใช้หลายแอปมาก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งแบบว่า Tinder อะไรอะเอ่อ OkCupid นะคะ แล้วก็มี Bumble นะคะ คือสำหรับแอปนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากแอปอื่นนะคะ จริงๆแล้วที่เหมือนกันนะคะ ก็คือว่ามันเป็นแอปฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะซื้อพวกหัวใจเพิ่มหรือว่าแบบ super super like อะไรพวกนี้ก็ต้องเสียตังค์นะคะ แต่ว่า main หลักๆเลยก็คือเป็นแอปฟรีนะคะ แล้วก็ อย่างที่ก้างพูดไปนะคะว่ามันมันดีกว่าหรือว่ามันแตกต่างจากแอปอื่นยังไงนะคะสำหรับแอปนี้เนี่ยผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายทักไปหาผู้ชายก่อนนะคะ ทุกคน ตอนแรกๆคือแบบเอ้ยไม่เห็นมีใครทักมาหาฉันเลยอะหรือว่าฉันไม่สวย หรือว่าโปรไฟล์ฉันมันไม่เลิศจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ผู้หญิงจะต้องเป็นฝ่ายทักไปหาผู้ชายก่อนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมันก็ดีนะคะ เพราะว่าเราจะได้แบบกรองผู้ชายในในในระดับหนึ่งนะคะ แบบว่าคือบางทีอย่างแอปอย่าง Tinder เนี่ยบางทีเราก็แบบปัดปัดปัดไปใช่ไหมหรือแล้วก็แบบผู้ชายก็ปัดปัดปัดมา แล้วบางทีผู้ชายก็ทัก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 มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโอ้รูปรูปเราสวย <laughs> แล้วผู้ชายทักมาแล้วบางทีเราก็แบบเฮ้ยคนนี้ใครวะเฮ้ยเมื่อกี้ฉันพูดอะไรกับใครไปวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือคือหาแบบ main point ไม่เจอว่าแบบเรากำลังคุยกับใครอะไรยังไงอยู่นะคะ แล้วแอปนี้เนี่ยคือ เราจะได้แบบดูโปรไฟล์ผู้ชายที่เราแบบรู้สึกว่าแบบโอเคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรูปหน้าที่การงานอายุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบพวกแบบ personality ของเขาว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ถ้าเราแบบปัดชอบเขาแล้วเขามาปัดชอบเราเนี่ย เราจะต้องเป็นฝ่ายทักไปหาเขาก่อนนะคะ คือฟังดูแล้วมันอาจจะไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปลองสมัครใช้งานแอปนี้กันดูนะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นแอปที่เล่นง่าย ๆนะคะ เหมือนแบบ ปัดซ้าย ชอบ ปัดขวาไม่ชอบ เอ๊ะหรือว่าปัดขวาชอบปัดซ้ายไม่ชอบอย่างวะ เออ ก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าแล้วก็แต่งงานแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ ว่ามันใช้งานยังไง ก็เป็นแอปง่าย ๆนะคะ โอเค ไปดูกันเลย โอเค แล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะคะ แล้วก็เขาจะให้เราลงทะเบียนนะคะ เราจะลงแบบว่าเป็น Apple กับ Apple ก็ได้นะคะ หรือว่า Facebook หรือว่าเอ่อโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เราก็ได้นะคะ แต่ก็จะลองเลือกเป็น Facebook ดูแล้วกันนะคะ ง่ายๆนะคะ หลังจากนั้นก็แบบ continue ไปกับ Facebook เลย แล้วมันมันก็จะง่ายกว่าที่เราแบบไปสมัครแบบเออเป็นอย่างเป็นแบบพวกอีเมลหรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็เราก็ continue กับ Facebook ได้เลย ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ add รูปเข้าไป เป็นแบบว่ารูปในมือถือที่เรามีแล้วกันนะคะ เราก็จะไปเลือกโฟรูปของเรามา อ่าเอารูปที่สวยๆ อ่ะรูปนี้ละกัน รูปนี้สวย อ่าเอาเอารูปนี้ละกัน รูปนี้น่ารัก อุ้ยมีรูปสามีด้วย เราต้องแบบขออนุญาตสามีก่อนนะคะ ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเพื่อการแบบเรียนรู้นะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้แอปนี้แล้วนะคะ เพราะเราก็มีสามีแล้วนะคะทุกคนอีอย่างเห็นมั้นี่โอ้ไออย่างนี้ อ่ะ เลือกรูปใหม่กะ อ๋อ นี่ไง add photo นะคะ เราก็เลือก add photo ว่าเราอยากจะได้แบบ อ่า ลงรูปไหน อ่ะ ประมาณนี้ โอเค สมมุติว่าสามรูปนี้นะคะ พอ แล้วกันก็ไปต่อนะคะ เขาก็จะถามเราว่าเราต้องการที่จะเลือกโหมดไหนนะคะ การจะเลือกเป็นแบบเดทเอาแล้วกัน ง่ายดี เพราะเราต้องการหา someone ใช่ไหมคะ แล้วเราเขาก็จะถามว่าเราเนี่ยสนใจผู้ชายผู้หญิงหรือว่าใครก็ได้ เอาสนใจผู้ชายละกัน เราสนใจผู้ชาย เขาจะถามอีเมล address ของเรานะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะใส่ก็ได้ แต่ว่าก็จะ skip ไปนะคะ ไม่อยากใส่เนาะ แล้วเขาก็จะแบบอ่ะ เพราะว่าอันนี้เรา continue กับ Facebook นะคะ มันก็จะมีชื่อของเราขึ้นมาเลยนะคะ เราก็จะ build profile เราแหละนะคะ เราจะ connect กับ Instagram ไหมนะคะ กั้งไม่อยาก connect กับ Instagram นะคะ หรือว่าใครอยากจะ connect กับ Instagram ก็ได้ แต่เราจะ skip ไปเนาะ โอเค แล้วก็เขาก็จะมีให้เราใส่เป็น personality ของเรานะคะ อ่า ดิฉันนะคะก็สูงประมาณ ห้าสี่นะคะอันนี้ แล้วก็เขาก็จะเหมือนถามเป็นแบบโซเชียลของเรานะคะ ว่าเราแบบเข้าสังคมไหม เราดื่มไหม ประมาณนี้นะคะ ก็แต่ว่าถ้าเราไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเราก็skip ข้ามไปได้นะคะ อันนี้เขาถามว่า what do you want from your date เราต้องการอะไร เรามองหาใคร อันนี้คือ main point ของแอปนี้ ของการหาคู่คือเราต้องการหาใครอะ relationship หรือว่าแค่คนคุย หรือว่ายังไม่รู้ หรือว่าต้องการที่จะ married เราเอาง่ายๆ relationship แล้วกันนะคะ ไป แล้วก็เขาก็จะให้เรา add โปรไฟล์เพิ่มเติมเข้าไปนะคะว่าว่าเราเนี่ย มันจะช่วยให้เราแบบว่า match กับคนที่เขามองหาอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันกับเรานะคะ หรือว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็ skip ข้ามไป ทีนี้นะคะเราก็เขาก็จะบอกว่าคุณ ready แล้วนะ พร้อมแล้ว เราก็ไปเริ่มต้นที่จะปัดได้เลยนะคะ นี่เขาก็จะบอกเรา เขาก็จะบอกเราเลยว่า woman เนี่ยจะต้องเป็นคนที่ปัด เอ่อจะต้องเป็นคนที่ make first move นะคะ คือเราจะต้องเป็นคนแบบเริ่มต้นที่จะสร้างการสนทนาขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปัดเอ่อ match กับ กับคนกับกับกับผู้ชายแล้วเนี่ยผู้ชายเอาง่ายๆแล้วกันเนาะกับผู้ชายแล้วเนี่ยเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ที่จะทักเข้าไป แล้วถ้าเกิดว่าเราทักเข้าไปแล้วภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนตอบกลับมานะคะ ถ้าเขาไม่ตอบกลับมานะคะ โปรไฟล์นั้นก็จะแบบสิ้นสุดลงนะคะ เราก็จะไม่สามารถคุยกับผู้ชายคนนั้นได้นะคะ แล้วเขาก็จะไม่สามารถคุยกับเราได้ ประมาณนี้นะคะ ก็เข้าใจ แล้วก่อนที่เราจะไปทำการปัดนะคะ ก็จะมีแบบเป็นแบบเอ่อพวกแบบ agreement นะคะ เราก็โอเค ไม่ได้อ่านหรอก <laughs> นี่มีแล้วหนึ่งคน ผู้ชายชื่อนิกอายุ ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็มีรูปเด็กด้วยอ่ะอ่ะเราเรารักเด็ก อ่า ถ้าเกิดว่าเราปัดขวา interested นะคะ ก็คือเราสนใจผู้ชายคนนี้ แล้วก็เขาบอกว่า keep on swiping นะคะ we are learning what you like ก็คือเหมือนกับว่า ถ้าเราแบบปัดไปเรื่อยๆ เนี่ย เขาก็จะเก็บข้อมูลนะคะ ทางทางแอปเขาก็จะเก็บข้อมูลว่าอ่าอะไรที่มันเป็น type ของเรานะคะ เราชอบผู้ชายแบบไหน แล้วก็อะไรยังไง เราก็อ่ะ โอเค แฮร์สันนะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี เรียนอยู่ อ่ะ ไม่ชอบ สมมุติว่าเราไม่ชอบก็ปัดไป ก็จะเขาก็จะขึ้นมาว่าเราไม่ได้สนใจเนาะ ก็แบบ not interesting อะไรเนี่ย เจสัน ลองดูโปรไฟล์เขาซิว่าเขาเป็นอะไรยังไงนะคะ ตอนนี้มันตรงนี้อะค่ะ มันก็จะมีขึ้นมาว่าอ่า personality ของเขาเนี่ย เขาสูงเท่าไหร่ เขาชอบกิจกรรมอะไรนะคะ เขาแบบดื่มไหม เขาชอบหมาไหม เขาแบบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีแบบรูปขึ้นมา แล้วก็เขาก็จะบอกว่า location ของเจสันคนนี้นะคะ เขาอยู่ห่างจากเราเท่าไหร่ โอเค ประมาณนี้ถ้าเกิดเรากดชอบนะคะ แล้วก็ปัดขวาเนี่ยแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีให้เรา เป็นเหมือนฟิลเตอร์ให้เรากรองว่าเราเรากำลังแบบมองหาผู้ชายผู้หญิงหรือว่าใครก็ได้นะคะ อายุเท่าไหร่นะคะ นี่เราก็สามารถแบบว่ากำหนดกรอบอายุได้นะคะ ว่าจะให้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ระยะห่างจากเรานะคะ เราก็จะมีแบบให้เราเลือกได้ว่าเราต้องการให้มีระยะห่างจากเราประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าฟิลเตอร์อื่นๆนะคะ ที่แบบว่าที่ให้สามารถเราเลือกได้นะคะ บางทีเราอยากได้แบบคนที่แบบว่าไม่สูบบุหรี่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าคนที่ชอบเลี้ยงหมา อะไรประมาณนี้อย่างแล้วเขาก็จะบอกว่า upgrade for more filter ประมาณนี้นะคะ ก็แล้วจะเป็นแบบตัวกรองให้กับเราได้นะคะ ก็หลังจากนั้นเราก็ apply นี่เขาก็จะแบบกรองให้เราได้มากขึ้นนะคะ กับคนที่แบบมีความชอบเหมือนกับเราอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็หัวใจตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนกันแบบอัปเกรดพรีเมียมนะคะ ก็อย่างที่ก้างบอกไปว่าใครอยากได้หัวใจเพิ่มหรือว่าแบบอยากได้แบบ option อื่นๆเพิ่มเนี่ยก็สามารถแบบไปอัปเดตได้นะคะ แต่ว่าเราก็จะไม่อัปเดตแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ โอเค เราจะลองแก้ไข เราจะลองเพิ่มเติม personal ของเรานะคะ เราก็มาที่ตัวรูปคนตรงนี้นะคะ แล้วก็กด edit profile นะคะ มันก็จะมีให้เราลองแบบ edit รูปไหม หรือว่ามันจะมีแบบ about me ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถใส่ลง personality ของเราไปได้นะคะ แล้วก็จะมีให้ใส่แบบ work job ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่หรือไม่ใส่นะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบ basic info ข้อมูลของเรานะคะ ว่าแบบบางคนก็ใส่ไปได้ว่าเราอยู่ที่ไหน หรือว่าไม่อยากใส่ก็แล้วแต่นะคะ ฮะ มีโควิด dating ด้วยเหรอ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แก้ไขโปรไฟล์เสร็จแล้ว แล้วก็กลับมานะคะ ลองปัดดูซิว่าเราแบบ อ่ะ สมมุติว่า อ่ะเขาบอกว่า on to really like อ่า ไม่ เราอ่าถ้ามัน match แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่าเราเนี่ยได้ match กับผู้ชายคนนี้ไปนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ที่จะเป็นคน first move นะคะ เราต้องเป็นคนทักเขาไปก่อนนะคะ เราจะไม่ทักเขาไปนะคะ เพราะว่าเราเราต้องการแค่อยากจะมาโชว์วิธีการสมัครแล้วก็วิธีการเล่นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการเราไม่ได้ต้องการที่จะมองหาใครแล้วนะคะ คือจริงๆมันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เป็นคนเริ่มต้นการสนทนากับเขาไปอ่ะโดยสรุปแล้วนะคะแอป Bumble นะคะ เป็นแอปฟรีนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานง่ายๆนะคะแล้วในระหว่างที่เราใช้งานเนี่ยเขาก็จะมีแบบคำอธิบายแต่ละแต่ละอย่างที่ที่เขาแนะนำให้เราทำนะคะ คือก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแอปนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า ก้างคิดว่ามันดีกว่าแอปหาคู่อื่นที่ก้างเคยใช้มานะคะ อย่างพวกแบบ Tinder อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราสามารถกรองคนที่เราจะคุยได้ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอปเนี่ย เวลาที่เราแบบปัดไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเก็บข้อมูลว่าเรามีความชอบแบบไหนนะคะ ผู้ชายคนไหนที่เป็น type ของเราอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็เขาจะได้แบบดึงดึงผู้ชายที่มีอะไรที่แบบที่เราชอบนะคะ ที่ตรงกับที่เราชอบเนี่ยขึ้นมาโชว์ให้เรานะคะ แล้วก็อย่างที่ก้างบอกไปว่ามันเป็นการกรองผู้ชายใช่ไหมคะ กรองยังไงก็คือแบบเราสามารถดูโปรไฟล์เขาก่อนได้ว่าเขาให้ข้อมูลให้แบบ personality ของเขาอะไรมายังไงนะคะ แล้วเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าแบบเออคนนี้น่าจะมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกับเรานะ คนนี้น่าจะแบบว่าเออแบบดูคุยกัน ได้ดีนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็จะมีขึ้นมาด้วยว่า เขากำลังมองหา relationship มองหา คนที่จะแต่งงาน หรือว่าแบบยังไม่รู้หรือว่าแบบมองหาแบบเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้แบบ แบบ เลือกได้ถูกนะคะ ว่าเราจะแบบไปทางไหนเนาะเพราะว่าอย่างแอปอื่นเนี่ย เราก็ไม่รู้เลยว่าแบบเขามา เพราะว่าอยากจะมาเล่นๆกับเราหรือว่าแบบมาเพื่อจะจริงจังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือแอปนี้แหละนะคะ ที่ดิฉันเจอกับคุณสามีแล้วก็แต่งงานใช้ชีวิตกันมาถึงจนวันนี้และต่อต่อไป โอเคนะคะ ก็สำหรับใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย